สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคม 2568 ถามว่ารอบนี้ซอคงมาขอเล่นอะไรบางอย่างนะครับที่อาจจะมีทั้งกลิ่นไอขององค์เกณฑ์นะครับมีกลิ่นไอทั้งในเรื่องของ การที่ดาวบักเคาะเข้ามากลุ่มชะตา ขอแยกแยะอย่างนี้นิดนึงนะครับระหว่างคนที่มีอาทิตย์อยู่เรือนราศีมีนกับคนที่มีลัคนาอยู่เรือนราศีมีน ทำไมต้องแยกแยะครับความหนักเบาไม่เท่ากัน คนที่มีอาทิตย์อยู่เรือนราศีมีนนะครับได้อานิสงส์และอานิสงส์จากอสิธาตุของธาตุไฟต่อให้อยู่ในเรือนธาตุน้ำซึ่งไม่ได้เป็นคุณกับธาตุไฟนักแต่อย่างไรเสียก็ไม่ได้เสียหายขนาดนั้นแต่กลับกันนะครับในทางหลักโหราศาสตร์เสาทับรักทับจันทร์มักผันร้ายเกิดภัยพิบัติพัดพากลูกเมียหนีฉะนั้นชาวราศีมีน มีความทุกข์ มีความเดือดเนื้อร้อนใจ มีความเหนื่อยยากลำบากในการดำเนินชีวิต น้อยกว่าคนที่มีลัคนาอยู่เรือนราศีมีน ต้องบอกงี้จริงๆนะฮะเพราะว่าคนที่มีลัคนาอยู่เรือนราศีมีนต่อให้ดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะซึ่งซอก็เคยพูดมาหลายครั้งว่า ซอให้น้ำหนักในเรื่องของลาภผลใดๆที่พึงมีพึงได้แก่ดวงชะตาตน แต่สิ่งใดที่ได้มามันต้องมีสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนกันแน่นอนฉะนั้นชาวราศีมีนนะครับ ต้องบอกว่าเดือนนี้มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายข่าวดีก่อนแล้วกันก็คือเสาร์นั้นจะครองอยู่ที่เรือนราศีมีนในจังหวะเดินหน้าเดือนนี้เดือนสุดท้าย แล้วเดี๋ยวจะเดินถอยหลังเข้าสู่เรือนราศีกุม ฉะนั้นชาวราศีมีนท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของการดำเนินชีวิตทุกอกทุกใจเฮ้ยชีวิตยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรหรือแบบโอ๊ยเหนื่อยเหลือเกินเครียดเหลือเกินภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้จะทำยังไงจะหาเงินมาจากไหนหรืออะไรมันเป็นเดือนสุดท้าย จริงๆแล้วดาวมันยกในช่วงปลายเดือนแต่ซอคงไม่ให้น้ำหนักนะครับคงจะยกยอดคำทำนายนี้ไปในเดือนหน้านี่คือข่าวดีข่าวร้ายก็คืออะไรฮะ มันทำให้คุณเครียด มันทำให้คุณเหนื่อย มันทำให้คุณดูวุ่นวายกับชีวิตในมิติต่างๆฉะนั้นชาวราศีมีนท่านใดที่มีอาทิตย์อยู่ก็จะเหนื่อยในระดับหนึ่ง แต่ก็จะโชคดีมากกว่า แต่ใครที่มีลัคนานะครับซอกลับมองว่าทั้งความสำเร็จ และความทุกข์ความเหนื่อย สูสีกัน ต้องบอกงี้จริงๆเพราะอะไรเพราะมันมีเรื่องขององค์เกณฑ์เข้ามาช่วยไงฮะ นะฮะมันมีเรื่องขององค์เกณฑ์ซึ่งจริงๆแล้วเคยมี หลวงตาชื้นนะครับก็เคยทำพวกตำหลกตำรานะครับนะว่าการที่จะเล่นองค์เกณฑ์นะครับหรือการที่จะเล่นอะไรเนี่ย ไม่ควรเล่นซีซัว แต่ซอก็คงขอมาปลอบประโลมจิตใจชาวราศีมีนในความเหน็ดเหนื่อยนิดนึง นะครับว่าดาวพฤหัสนั้นได้องค์เกณฑ์แก่ชะตาตน ฉะนั้นการที่ได้องค์เกณฑ์เนี่ยความสำเร็จของชาวราศีมีนซึ่งชาวราศีมีนมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนในชะตาซะด้วย ก็จะส่งผลดีกับดวงชะตาตนในเรื่องของหน้าที่การงานในความสำเร็จของชีวิตใครจะที่กำลังจะก่อร่างสร้างตัวใครที่จะซื้อรถซื้อบ้านใครที่กำลังจะขายรถขายบ้าน ชาวราศีมีนได้อานิสงส์ที่ดี จะมีความสุขสมหวังด้วยปทุมเกณฑ์แก่ชะตา เห็นไหมตำแหน่งดาวพฤหัสได้หลายตำแหน่งหมอดูหลายๆสำนักอาจจะด่ามาอีกอะ ไม่เห็นเหรอว่ามันเป็นปักเห็นครับเต็มสองตาเลยว่ามันเป็นปัก แต่ซอกลับไม่ได้ให้น้ำหนักความเป็นปักซอบอกเลยนะฮะแม้แต่พฤหัสที่อยู่เรือนราศีกันที่มันมีความเป็นปัก ซอก็ไม่ได้มองว่ามันเสียหาย ซอบอกเลยนะฮะ แม้แต่ดาวพฤหัสที่มีความเป็นนิจซอก็ยังไม่ได้มองความเสียหายเลยจริงๆนะฮะในความรู้สึกของซอ ต่อให้มันเป็นนิจต่ำชั้นต่ำสุดด้วยซ้ำ ซอก็ยังไม่ได้มองว่ามันเสียหายถ้ามันส่งคุณในด้านหนึ่งด้านใดให้กับชะตา ฉะนั้นดาวพฤหัสที่อยู่ในองศานี้เขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์และก็อยู่ในองศาองค์เกณฑ์ฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้ส่งผลให้ชาวราศีมีนนั้นประสบความสำเร็จไม่ว่าใครจะก่อร่างสร้างตัวไม่ว่าใครจะขายรถขายบ้านไม่ว่าใครจะซื้อรถซื้อบ้านหรือแม้แต่กำลังถามหาสุขภาพใดๆของคนในครอบครัวหรือความสุขใดๆของพ่อแม่พี่น้องของเจ้าชะตา ซอบอกเลยนะว่ามันจะทำนายว่ามีความสุข เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ก็จะเจอหมอที่เก่ง กินยาก็จะฟื้นตัวได้ดี ไม่ได้บอกว่าหายนะฮะมันเป็นไปไม่ได้นะฮะเช่นแบบบางคนเป็นโรคความดันเป็นโรคเบาหวานไม่ได้โอ้กินยาแล้วมันจะหายอะไรเงี้ยมันไม่หายนะแต่หมายว่ากินยาเข้าไปแล้วควบคุมอาการได้ดี นะครับฉะนั้นตำแหน่งของดาวพฤหัสเนี่ยมันก็ส่งคุณให้กับชาวราศีมีนในหลายมิติ หรือหลายๆคนนะครับมีความ เขาเรียกว่าเหมือนกับวุ่นวายอยู่กับพี่น้องมีปฏิสัมพันธ์ นะครับแต่การมีปฏิสัมพันธ์ในรอบนี้ซ้อกลับมองว่ามันมีความยุ่งเหยิงอยู่ โดยเฉพาะการปฏิสัมพันธ์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง ตอบได้ไม่เต็มปากนะครับว่าชาวราศีมีนจะได้เงินจากพ่อแม่พี่น้องหรือชาวราศีมีนจะเสียเงินเพราะพ่อแม่พี่น้องหรือชาวราศีมีนจะเสียเงินเสียทองกับคู่ครองคนรักเพศตรงข้าม หรือชาวราศีมีนจะได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือได้จากคู่ครอง ตอบไม่ได้เต็มปากเต็มคำนะฮะ บางคนได้บางคนเสียซอต้องบอกงี้จริงๆไม่ได้แทงกั๊กแล้วก็ไม่ได้มั่วด้วยนะ นะฮะคุณไปดูตัวคุณเองนะว่าคุณได้เงินจากคู่ครองไหมหรือคุณเสียเงินเพราะคู่ครองหรือไม่ นะครับฉะนั้นตรงนี้มีนัยยะสำคัญนะซ่อนเร้นอยู่ฉะนั้นท่านใดที่กำลังคาดหวังในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ก็ยังเป็นผลดีกับดวงชะตาตนอยู่นะครับโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามนะซึ่งถ้าเป็นเพศทางเลือกล่ะ นะฮะเป็นเพศทางเลือก ฉันยังจะได้จากคู่ครองอยู่หรือไม่ ในทางหลักโหราศาสตร์ปัตตนิก็คือคู่ครองนั่นแหละครับ นะฮะถึงมันจะบอกว่าเป็นเพศตรงข้ามนะซึ่งจริงๆมันยุคสมัยมันต้องเปลี่ยนไปนะครับยุคสมัยมันต้องเปลี่ยนไปคุณจะไปนั่งยึดติดว่าเอ้ยมันต้องได้เงินจากผู้หญิงได้เงินจากผู้ชายมันยึดติดตรงนั้นไม่ได้ครับ ขอให้เป็นแฟนเราก็คือจบ นะหรือเราอาจจะเสียเงินกับแฟนเราก็เป็นไปได้เช่นแบบเอ้ยแฟนเราอยากจะไปเที่ยวอ่ะ อยากจะไปช้อปปิ้งอ่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบแฟนเราแบบเงินหมุนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยแบบ ใช้เงินเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ย หรือแบบแฟนเราอยากจะถอยรถสักคันหนึ่งฉันไม่ได้อยากออกเลยแต่แฟนฉันอยากออกรถอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปช่วยเขาผ่อนค่างวดไหมอะไรเงี้ย นะฮะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่แบบเฮ้ยตอบไม่ได้เต็มปากเต็มคำว่าจะได้หรือจะเสียกับคู่ครองนะครับหรือจะได้จะเสียจากครอบครัวหรือได้จาก คนในครอบครัวนะฮะ ฉะนั้นท่านใดได้ก็ดีใจด้วย ส่วนท่านใดเสียนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะยังไงก็เป็นคนใกล้ตัวเรา นะครับแต่มันยังมีกลิ่นไอของความเป็นทุกขลาภบางประการ ฉะนั้นถ้าเกิดจะได้อะไรมานะครับบางคนนะฮะถ้าจะได้อะไรมาหรือจะเสียอะไรไป อาจจะเป็นกลิ่นไอของการฟ้องร้องได้ไหมมีโอกาสครับ บอกได้เลยมีโอกาสเช่นบางคนเนาะได้จากคู่ครอง นะฮะ ในเรื่องตรงนี้นะครับในเรื่องของการที่จะได้เงินจากคู่ครองหรือเสียเงินให้กับคู่ครองเนี่ย มันเป็นทุกขลาภเกิดขึ้นหรือแม้แต่คนในครอบครัวมันเป็นทุกขลาภเช่นการฟ้องร้องไหม นะฮะเช่นโอ้จะได้ที่ดินที่ทางเนี้ยพี่น้องฆ่ากันแทบตายอ่ะทะเลาะกันแทบตายอ่ะ นะฮะทะเลาะกันแทบตายเรื่องมูลมรดกหรือผัวเมียเถียงกันแทบคอเป็นเอ็นอะไรเงี้ย นะครับ ขึ้นลงขึ้นศาลกันไปก็เป็นไปได้นะฮะฉะนั้นตรงส่วนนี้ซ้อต้องบอกว่ามันเป็นกลิ่นไอของทุกขลาภอยู่ท่านใดได้มาโดยไม่ต้องทะเลาะโดยไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลซ้อยินดีด้วย นะครับหรือการได้มานั้นไม่ใช่เป็นในเชิงของการเคลมประกัน นะฮะซ้อก็ยินดีด้วยเช่นแบบเอ้ย แฟนเอารถไปชนเงี้ย ได้ค่ารักษาพยาบาลได้ค่าเคลมประกันเงี้ย มันได้เงินแต่ได้เงินนั้นจากทุกขลาภ นะหรือบางคนเป็นในเชิงของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะพ่อแม่เข้าโรงพยาบาลเนาะอาจจะตกเบิกจากราชการได้หรือตกเบิกจากค่าประกันชีวิตได้มันก็เป็นทุกขลาภอยู่ดี นะฮะฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าเอาล่ะก็ขอให้ได้มาโดยไม่ต้องทุกขลาภแล้วกัน อ่ะฉะนั้นนั่นคือทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะครับในตรงส่วนของดวงชะตา ไปดูเรื่องของเงินเงินทองทองกันก่อนทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยเงินทองเนี่ยมันมีโอกาสได้จากรถจากบ้านได้จากพ่อจากแม่ได้จากคู่ครองได้จากเพศตรงข้าม ยืนยันตามนั้นนะครับแล้วก็ดาวการเงินนั้นก็มีกำลังเป็นมหาจักรเหนื่อยแน่นอนครับเหนื่อยแน่นอนในการที่จะต้องทำมาหากินในยุคภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมนะฮะว่ามันมีดาวที่เข้ามาทำมุมสัมพันธ์ทำให้เหน็ดเหนื่อยทำให้เครียดทำให้วุ่นวายกับชีวิตในการทำมาหากิน นะฉะนั้นเงินทองมันคงไม่ได้ง่ายได้มาแบบง่ายๆหรือได้มาแบบชิวๆฉะนั้นเงินทองนั้นยังได้ดีอยู่แต่ได้มาด้วยความยากลำบากฉะนั้นก็ยินดีกับชาวราศีมีนด้วยว่าจะได้เงินทอง นะครับส่วนในเรื่องของการงานนะครับก็สอดคล้องกันเหน็ดเหนื่อยวุ่นวาย นะฮะ แล้วหลายๆคนนะซอต้องบอกงี้นิดนึงว่าหลายๆคนอาจจะต้องแบบโอ้โหหามรุ่งหามค่ำเช่นแบบ คนที่ไลฟ์สดนะครับหรือคนที่ต้องขายของตลาดนัดหรือต้องแบกข้าวแบกของไปขายอะไรเงี้ย เหน็ดเหนื่อยฮะเหน็ดเหนื่อยนะฮะซึ่งก็ภาวนาว่าให้เหนื่อยจากการขายดีแล้วกัน นะฮะให้เหนื่อยจากการขายดีแล้วกัน เพราะอย่างไรเสียเนาะซอก็บอกแล้วว่าดาวพฤหัสยังเป็นคุณแก่ชะตา ฉะนั้นซอก็เลยมองดีอยู่นิดๆนะฮะว่าเฮ้ยเหน็ดเหนื่อยแล้วได้เงินเหน็ดเหนื่อยแล้วสำเร็จนะครับเหน็ดเหนื่อยแล้วพอยิ้มได้ นะฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยภาพรวมใหญ่ๆคือดี ไปดูภาพรวมที่ไม่ดีนิดนึงนะครับชาวราศีมีนมีโอกาสตกงานแบบเฉียบพลันไหมมี แต่ซอบอกเลยนะ เป็นส่วนน้อย เป็นส่วนน้อยจริงๆไม่เกิน 20-30% นะครับเช่นโรงงานปิดตัวหรือเลิกออฟพนักงานนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่ใช้แรงงานเนาะทำงานอยู่สายการผลิตของโรงงานต่างๆโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับซอต้องบอกเลยข่าวไม่ดีมันเยอะมากจริงๆฉะนั้นการที่จะตกงานแบบเฉียบพลันหรืออะไรเนี่ยมันมีแต่มันก็มีข่าวดีรองรับอยู่อีกว่าเฮ้ยชาวราศีมีนก็มีโอกาสได้งานอยู่ มีโอกาสได้งานใหม่หรือมีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานนะครับฉะนั้นก็ ต้องบอกว่าไม่ต้องตกอกตกใจไปนะครับสำหรับชาวราศีมีนทุกท่านนะส่วนในเรื่องของความรักความใคร่ล่ะดาวพฤหัส อยู่ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์อย่างนี้ ชาวราศีมีนมันควรจะต้องยิ้มรับในเรื่องของความรัก แต่ซอบอกแล้วนะครับว่ามีโอกาสที่จะทุกข์ระทม ฉะนั้นชาวราศีมีนซอต้องบอกงี้นิดนึงว่าช่วงนี้เป็นช่วงพิสูจน์รักแท้เป็นช่วงที่คุณต้องถามตัวเองหนักๆว่า คุณมั่นคงในเรื่องของความรักแค่ไหนคุณรักเขามากแค่ไหนนะครับและเขาดีกับเราแค่ไหน นะครับและหลายๆคนมีโอกาสล่อนการ์ดวิวาห์นะครับในเรื่องของความรักนะครับฉะนั้น คุณผู้หญิงได้เงินจากเพศตรงข้ามได้จากคู่ครองก็สินสอดทองมั่นก็ว่ากันไปนะฮะก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็ ในตรงส่วนของ บางคนนะ แอบจะร้องไห้โฮซึ่งซอต้องบอกงี้นิดนึงมันเหมือนกับคนตกงานนะซอให้แค่ 20-30% นะฮะในคน100คนในคน100คนชาวราศีมีนไม่เกิน30คนจะร้องไห้โฮจะตกงานนะครับอีก70คนหรือ80คนจะยิ้มรับกับชะตาชีวิตที่ดีขึ้นขอให้โชคดี